เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใดให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดี โอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ
นี่คือคัมภีร์ที่ข้าเนี่ยนะได้สร้างไว้ในตั้งแต่อดีตชาติ มันเอาไว้ทำอะไรรู้ไหม เอาไว้ปัดรังควาน ปัดได้ทีละคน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 
ฟรีเลยใช่ไหมเจ้าคะเจ้าพ่อ
เสียค่าครู ของนี้ฟรีไม่ได้ของมันมีครูเพราะฉะนั้น ทำมากปัดมาก ทำน้อย น้อย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมืดอ่ะ
เฮ้ย นี่ผีที่ไหนล่ะพี่สำรวมต่างหากน่ากลัวกว่าผีอีก แต่ไม่เป็นไรมีหลอดไฟซิวเนียมีแสงสว่างเป็นเพื่อนแท้ก็ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ข้างนอกเกิดสุริยุปราคาน่ะ
คายออกมาคายออกมาคายออกมาลูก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 คายออกมา หยุดกัน เดี๋ยว พวกเราเดี๋ยวจะต้องตีให้แรงกว่านี้อีกให้ไอ้ตัวที่มันอยู่บนฟ้าเนี่ยคายพระอาทิตย์คืนพวกเรามา พร้อมไหม คายออกมาคายออกมาคายออกมา
เกิดสุริยุปราคาเนี่ยเขาว่าจะมีเหตุร้ายใช่ไหมครับพี่เท โอ้ยพอได้แล้ว
ทำไมพี่รู้สึกคอมเมนตาขวา โลมาตั้งชัน
เฮ้ยเหรอครับพี่ไหนครับไหนปลาโลมาครับพี่อยู่ไหนครับ
ไม่ได้เรื่องเลยโลมาเข้าไปว่าขนพี่รู้สึกว่าพี่คอมเมนตาขวาเนี่ยแล้วก็ขนมันตั้งชันแสดงว่าต้องมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆเลย มันเป็นอาการของเทพสังหรณ์ อนาจใจจริงๆ
อดีตกาเลมะกะโอมณีปัตตะเมหุมโอมเพียง
พวกเอาวะ
เฮ้ยพี่เพชรพอทีเหอะบอกคนของพี่เลิกเล่นละครได้ละดูดิแต่งตัวก็เชยได้ใจจริงๆเลย
นางคนนี้คือใคร ใหญ่ทำหัวรอกท่ามกลางสมรภูมิไม่ได้เกรงเกรงหรือว่าบัดนี้ อังวะได้นำให้คนมาซุ่มกำลังที่ลำประดงโน่นแล้ว
โอ้ยนี่พูดภาษาโบราณซะด้วยและดาบนั่นอ่ะของจริงหรือเปล่าอย่ามาหลอกกันซะยากเลย
นางนี่ฝีปากกล้านะ ไม่รู้หรอกหรือว่าข้าคือขุนกล้ากลางสมรทหารเอกหน่วยเสือหมอบแมวเศร้า
โอ้ฉันก็ทหารเอกหน่วยหมีแพนด้า มีแพนด้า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 
ข้าจะเสียจริต แต่ข้าหาช้าอยู่ได้ไหม จะต้องเร่งเดินทางไปรายงานเรื่องทัพอังวะ เสร็จกิจแล้ว ข้าจะหวนคืนมาช่วยเจ้า บุญรักษาเถิดแม่ เฮ้ย ชักช้าอยู่ใหญ่เร่งตามข้ามา
ได้ อะไรไอ้นี่ พี่เพชร โอ้ยชุดอะมันแน่นไปฉันใส่ไม่ได้หรอกแล้วนี่พี่จ้างใครมาแทนฉันเนี่ย เพชร
ค่ะ
จ้างใครมาแทน
ไม่ได้จ้าง
อ๋อมาฟรี
ผีครับ
ผี
เหตุใดบางนี้จึงผิดแผกจากบางอื่น หรือว่าจะเป็นมนต์ดำคุณไสยจากไอ้ฟากข้างนู้น เห็นที ข้าต้องระวังกายให้จงหนัก
โอ้โห ยุ่งเลยครับพี่เท นายคนนี้เป็นใครมาจากไหนล่ะครับทำไมท่าทางแปลกๆอะครับ
เขาเป็นขุนศึกที่ทะลุกาลเวลามา เพราะไอ้เพชรดันไปท่องคาถาโบราณตอนที่เกิดสุริยุปราคาเมื่อกี้นี้
ใครมาแกว่งไกวดาบอยู่หน้าร้านกูไว้ เฮ้ย มารับจ้างรับมีดแถวนี้จะไปห่างๆเลยที่ร้านนี้มีดคมทุกเล่มเว้ย ฮะ ซอยนี้กวงคุมหมดแล้วถ้าไม่อยากยืนอยู่ดีหมดสติไปฟื้นโรงพยาบาลในวันที่3แล้วก็รีบสายหัวไปเลยมึง
สามหาว พูดจากภาษาคนยังไม่ได้ความยังมาบังอาจกับข้าขุนกล้ากลางสมร เห็นทีข้าต้องกุดหัวพวกเจ้าให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยได้เลย ลิเกหลงโรงอย่างมึงต้องเจอจอมยุทธจากเซี่ยวหลินของกูเดี๋ยวนี้เลยไป
จอมยุทธเหรอ <laughs> จอมยุทธเหรอ เฮ้ยถืออาวุธแบบนี้มันไม่โสภานะเว้ย ต้องเจอกับนี่ วิชาหมัดแก้วมังกรหางตะกรวด มาเลย
ไอ้นี่สำเนียงผิดหู เป็นชนต่างด้าวเท้าต่างแดน ไอ้พวกไส้ศึก อย่าอยู่เลย
อย่าทำอะไรนะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา